Magic Emperor ตอนที่ 15โอ้ตอนนี้ก็เป็นทหารแล้วเนี่ยโอ้ยืนต่อแถวกันโอ้เราจะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่สินะโอ้ดีใจจังเลยเย่เย่เย่หัวหน้าผางเจ้ามีคิดจะอยากจะเป็นผู้นำทหารบ้างหรือจั๋วฝานถามโอ้ยมีคนเก่งกว่าข้าตั้งเยอะเด้อรวมทั้งเจ้าก็ด้วยข้าเป็นแค่หัวหน้าทหารก็เพียงพอแล้วเด้อข้าไม่กล้าขึ้นเป็นผู้นำของพวกเขาหรอกจั๋วฝานบอกไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะช่วยท่านเองหัวหน้าผางก็ยืนยิ้มหน่อยโอ้เจ้านี่เป็นคนหลอกลวงจริงนะไม่เว้นแต่คนรอบๆตัวของเจ้า พ่อบ้านของตระกูลหลวนก็แค่เป็น18มงกุฎ ทหารผางมีความสามารถถึงแค่ระดับ6เจ้าช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกดูถูกดูถูกข้าคิดว่าตระกูลเล็กๆแบบพวกเจ้าเนี่ยฝันจะเป็นตระกูลใหญ่ฟังแล้วน่าขันซะจริงๆเลยเชียว แม่นางหลวง มีคนบอกไว้ว่าอย่าดูถูกคนที่ด้อยกว่าเพราะแค่เพียงแค่คิดว่าตัวเองน่ะแข็งแกร่ง เลิกยั่วโมโหข้าสักที ดูถูกพวกที่ด้อยกว่าหรือข้าก็แค่บอกความฝันของตระกูลของเจ้าไม่มีทางเป็นจริงยังไงล่ะ ตระกูลใหญ่และตระกูลแข็งแกร่งพวกเขามีทหารแข็งที่แข็งแกร่งเป็นพันๆหมื่นๆเลย และถูกสร้างมาหลายชั่วอายุคนไม่มีทางที่วิธีตื่นๆของเจ้าจะทำได้เป็นแน่เจ้ามันก็แค่กบในกะลาไม่มีทางได้รู้จักโลกกว้างหรอกนะจั๋วฝาน <laughs> กบในกะลาหรือไงดูถูกกันไปแล้วเฮ้ยพูดกันไปหรือเปล่าเนี่ย คุณหนูค่ะขอใช้หินวิญญาณได้หรือเปล่า พี่ก็กระโดดขึ้นหลังคานะฟุบฟุบเหยียบบนหลังคาตอนนี้เหยียบโชว์เลย นี่ไม่ใช่บ้านเจ้าไร้มารยาทจริงๆเลยลงมาเดี๋ยวนี้ รูปแบบการป้องกันผางหลงการป้องกันที่ขั้นที่3เลย เฮ้ยรูปแบบนี้มีแค่ท่านลุงที่สามารถสร้างได้เขาถึงรู้ได้ยังไงกันพี่กระโดดขึ้นข้างบนฟึบย่านี่แน่ฟุบฟุบฟุบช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 ุบฟึ่มเอ๊ะตกใจเจ้าทำอะไรกันแน่ ตอบมาซะ ฝือพนมมือจงก่อตัว ตายแล้วกันกัน สะเทือนสะเทือนสะเทือนมีแสงออกมาละใต้พื้นมังกรออกมา หลายตัวเลยสี่ห้าตัวนี่ ไอ้นี่นะสมาธิอยู่ตกใจเฮ้ยอะไรวะสะดุ้งสะดุ้งตกใจเฮ้ยใครกันที่สร้างไข่คนนี้ ลงจริงมันหรือไม่มีทางเป็นไปได้มันไม่มีทางมีพลังแบบนี้แน่ เฮ้ยนั่นมันคือรูปแบบการป้องกันพังลงของข้านี่ โอ้มังกรสี่ตัวห้าตัวนั่นไม่นี่มันไม่ใช่ของข้าไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนี้ นี่ก็มีคนแอบดูตอนนี้เกิดอะไรขึ้นในเมืองกันแน่นะหรือว่าถึงวันที่ข้าทำภารกิจแล้วหรือไม่ใช่แน่ผัวอาวุโสเจียนไม่บ้าบินแบบนั้นหรอกแล้วมันเป็นใครกันแน่ไอ้นี่สงสัยพี่ก็นะโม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 ฟืดย่า ฟืบโอ้มีบาเรียขอบปานไว้ฟืบ จั๋วฝานเจ้าทำอะไรลงไป ข้ามาทำเป็นอย่ามาทำเป็นเหมือนข้านะ ข้าถอนรูปแบบการป้องกันพังลงออกแล้วขอรับเพราะว่ามันอยู่แค่ขั้นที่3เท่านั้นข้าเกรงว่าคุณหนูและนายน้อยจะได้รับอันตรายและข้าได้สร้างรูปแบบการป้องกันค่ายกลขั้นที่5ให้เป็นให้ใหม่นะขอรับนี่แต่ว่าข้าต้องใช้หินวิญญาณจำนวนมากเฮ้ยขั้นที่5กันหรือตกใจเลยสองคนตกใจคนที่สามารถสร้างรูปแบบป้องกันขั้นที่5มีน้อยมากๆแม้แต่คนของราชวงศ์ทั้ง7ยังน้อยมากๆแบบนับคนได้เลยแต่เขากลับมั่นใจในการสร้างและสิ่งที่พูดมามากเลยล่ะสิ่งที่เขาพูดเชื่อได้จริงกันหรือ เขาสร้างรูปแบบป้องกันขั้นที่5ได้จริงกันหรือสงสัยสงสัยนางเอกก็นางเอกเนี่ยเป็นหัวหน้า มองไปข้างหลัง <coughs> เออมันก็ดีอยู่นะแต่ว่าเจ้าต้องถูกลงโทษที่นำหินวิญญาณไปใช้จำนวนมากโดยพลการ แต่ว่าข้าจะทำเป็นไม่เห็นพอเจ้าทำเพื่อปกป้องพวกเราไปกันเถอะขอรับนี่นายหน่อยก็ดีใจ <laughs> ดีใจโว้ย เขาแค่โชว์พลังพื้นฐานเท่านั้น ตอนนี้ที่ถูกปกคลุมด้วยรูปแบบการป้องกันค่ายกลมีอยากจะเชื่อเขาจะสร้างได้ถึงขั้นที่5ทำไมตระกูลเล็กๆแบบนี้ถึงมีคนแข็งแกร่งขนาดนี้จอยกระโดดมาแล้วเท่าจิ๋วลงมาแล้วปุ้ม ตกใจตกใจตรงนี้ ใครกันที่เป็นคนสร้างรูปแบบป้องกันนี่ขึ้นมาฮะ เขาคือ จั๋วฝาน อะไรนะ ไอ้หนุ่มนั่นเหรอ ยากมากนะที่ใครจะสามารถสร้างรูปแบบป้องกันขึ้นมาได้ มันใช้เวลานานมาก ข้าเพิ่งจะมาสร้างได้ตอนที่ข้าอายุมากขนาดนี้นะ ทำไมเขาถึงสามารถสร้างมันได้ตั้งแต่อายุยังหนุ่มกัน โอ้ ใครคน ใครคน เจ้าจงตามเขามาที่นี่ บอกว่าข้าอยากจะคุยด้วย เสี่ยวฟานนั่งลงก่อน เสี่ยวฟานนั่งลงก่อนนะ นั่งคุยกันที่ศาลาตอนนี้ เสี่ยวฟานงั้นหรือ ท่านลุงจะใช้คำว่าเสี่ยวกับคนที่เขาเอ็นดูคือหรือว่าหลานนั่นเอง หรือชอบใจเท่านั้นนะ พี่ก็ทำการนั่งลง ข้าก็ไม่รู้หรอกนะว่าท่านพี่จิวต้องการอะไร ฮะ เรียกท่านพี่แล้วสนิทกันแล้วเปล่าเนี่ย พี่จิว ฮะ ตกใจ ไร้มารยาทสุดเลย <laughs> ยิ้มท่านจิวยิ้ม ลุงจิวยิ้มเว้ย เสี่ยวฟานเอ้ย เจ้าบอกพี่ชายคนนี้หน่อยสิ เพราะว่าข้าไม่เข้าใจเกี่ยวกับเขาหลายเรื่อง เจ้าสามารถสร้างรูปแบบป้องกันค่ายกลขั้นที่ 5 ได้ เจ้านี่มีพลังอย่างมาก แต่ทำไมเจ้าถึงยังอยู่ตระกูลเล็กๆล่ะ ทุย เสียงพูดแบบตระกูลรัวล่ะ จะดีกว่าไหมล่ะ ถ้าเจ้าเนี่ยย้ายมาอยู่ของตระกูลลุงของข้า คิดว่ายังไงล่ะหือ โอ้โห โอเค จบไปแล้วนะครับ